มึงปลื้โรไม่โรปลื้กูตั้งเกตนุ่มมัน ใช่เขาเรียกว่านุ่มอวกาศ ไอ้เรื่องนุ่มอวกาศยานนะนะ ยานอวกาศ กูเห็นแต่ตานี่ลานจอดก่อยแรงหลายนะ แต่นี่เออ เสาดาวอังคาร เออ น้อง
ค่ะ
นี่น้องได้พวกสักทีหรือไม่น้อง
เออฉันคือได้พวกแล้วค่ะโยกันไม่ได้เหลือกันแล้วค่ะ
เหลือกันแล้ว
ค่ะ
โอ้ คือได้พวกเด็กเจ้านี่น้องที่ได้
อ๋อฉันเกิดได้บูนุ่งกะโยบจิตนุ่งคงล่าง
โอ้ อยู่กงรา
ค่ะโยคงล่าง ค่ะเรดหน้าฉันนี่เหลือกปีกะฉันไม่เอาบูปัดลุง ซอยฉันนี่ไปเอาบูนาคอนบูว่าใจปากนั่ง ซอยไม่ต้องเที่ยวกายรถไปกรุงเทพซอยโยโย่กรุงเทพมาเอง
มาเพื่อ
เห็นว่ากรุงเทพมหานคร เราไม่ปักเที่ยวกายรถ
มันคิดดีได้กำไรเป็ด เฮ้ย
นกเกลื่อนกูเลยเออ จริง
น้องอีอ้ามโบน้อยโบยิงโบใจ
ค่ะ
กินนี้ปีนี้ไม่ความมาอย่างว่างน้องนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตุ่มกับพวกคุณแรกไม่ได้ใกล้ที่
โยเต็ ตั้งแต่ตุ่มกับพวกคนแรกไม่ได้ไม่เลย
ไม่ได้ไหม
ค่ะอยู่ห้าปีแล้วค่ะ
โอ้นายดูเราว่าป้าเหตุใจเหตุไรน้องแกพูดตุ่มขี้ดา
ไม่ไม่เคยด่าพวกฉันไม่ด่า
พวกไม่ด่า
ค่ะ
น้องผาน
ไม่เคยผ่านค่ะฉันกวาดทุกปี
ปีนกว่ารุ่น และพันปลื้อแก่พวกได้ตุ่ม
มันมีประวัติกับหมอโรงพยาบาลหมออ๋อเลยค่ะทำได้ฉันได้เลยกับพวก
จอย
ฉันเกิดลูกทองแหลก ฉันเกิดเต็ดหมอฉีดยาจะลบตึงก็เย็บเล่ให้หมอมันไม่รู้ปลื้อไม่รู้แกเย็บลืมเรื่องว่าแกเย็บเม็ดเม็ด รอบมาตึงเรือนพวกห้าไม่ปอบแกตุ่มปอนหู
โอ้ โอ้อันนั้นจะเอ็ดแต่พวกตุ่ม
ค่ะ
อย่างนี้ยังแม็ดไหม
ยังเม็ดค่ะ
อียะ มาพบกู ยังรถเร็วนี่แกไม่รู้ใจมันอยู่ ว่ามันพื้นไม่ได้อยู่ แน่เนื้อจัดรู้ตำปลื้อกู ตำปลื้อดีเว้อ ไปแบบ ฮันเลยใจเวลาเล่งต้องหยอกก้าแล้วเนาะ
ไปก็ค่ะ
ว่าเวลาเล่งใจต้องหยอกก้า
ฉันพยายามให้มันกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ
โอ้ ร้อยกว่าป้า เธอปีดักน้องไปโก้น้องได้ไหม
ได้ค่ะ
น้องตกได้มั่งไหม
ไม่เอาเลยหมาค่ะเราฉันแม่ไม้นี่ค่ะ
แม่ไม้
ค่ะแม่ไม้ ไม่หรอกเรื่องนี้ฉันนี่ค่ะน้องค่ะ
โอ้ยตึงเคยเรียนหนังสือมาน้อง
ฉันเคยเรียนนะจะไม่ก่อนเอ้ย เรียนบัญชี
ว้าเรียนการบัญชี
ค่ะเรียนบัญชี พี่เรียนได้ค่ะ
พี่เด็กเกษตร
อ๋อ เกษตร
ครับ
ทำได้ครับพอจบแล้ว
จะว่ากวดมั่งจะเก็บเล็ก
เกษตรเลย
เกษตรเล็กกันนะ
อ๋อ พอจบเกษตรเล็ก
ครับ
โอ้ จบมาเกษตรเล็กกันนาเลย
คณะรัฐศาสตร์อ๋อ ใช่ไม่จบได้ไม่ได้ เฮ้ย เพราะฉะนั้นไม่ความว่า ผมรักน้องได้
ได้ได้ค่ะ
อยู่ช่วยตอนนี้กว่าป้ากดตีดึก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 
ไอ้เป็ดเนี่ยออกไปแล้วก่อนไป แม่เอ้ยแม่เราเป็นอะไรตึน
แกไม่ตันได้ตีก็ตีจูบกูแล้ว เล่เราเป็นดอกไม้ริมตั้ง เล่กูเป็นดอกไม้ไม้ตั้ง คนก็มีพ่อมีแม่ คุณนึกว่ารุ่นนี้พ่อแม่แต่อุ้มหมดแล้วครับ